สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับคลิปนี้เป็นคลิปแบบ outdoor อากาศร้อนจัดเลยฮะเดี๋ยวเราจะไปบุกห้องแอดมินกัน หลายคนสงสัยว่าทำไม iHAVECPU ตอบแชทไวนะครับทีมของ iHAVECPU ที่เป็นแอดมินเนี่ยมีความตั้งใจที่จะตอบทุกคำถามแบบดีที่สุดเท่าที่ตอบได้ ติดขัดอะไรตรงไหนเนี่ยต้องกราบขออภัยด้วย แต่ว่าสามารถที่จะทักใหม่ได้เลย มันไม่ใช่รองเท้า มันไม่ใช่เสื้อที่สามารถที่จะกดแล้วซื้อแบบจ่ายเงินเลย มันเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ต้องคุยกันว่า
สเปคสเปคที่อัพอัปเกรดอะไรได้มันก็จะเพิ่มจอเพิ่ม gaming gear เพิ่มทุกอย่างทุกอย่างสามารถอัปเกรดได้หมด
เดี๋ยวเราไปลุยห้องแอดมินกันฮะ ไปเลยฮะ เข้ามาแล้วนะครับซึ่งห้องแอดมินเนี่ยจะอยู่ที่นครนายกเป็นหลักห้องแรกที่จะเป็นห้องบัญชีครับที่ทำเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายของบริษัทบัญชีกับจัดซื้อจะอยู่ด้วยกันโซนต่อไปครับส่วนที่สำคัญที่สุดใน iHAVECPU หรือว่าจะเป็นหัวใจเลยก็ว่าได้คือโซนแอดมินนั่นเองนะครับเสียงคีย์บอร์ดนั้นมันดังลั่นขนาดไหนฮะ เนี่ย นี่คือคำตอบแบบเรียลไทม์ที่ทุกคนกำลังทำงานกันอยู่นั่นเอง วันนี้ครบทีมเลยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบ คนตรงนี้ที่จะดูแลทุก channel ทุกช่องทางนั่นเองไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Lazada Shopee เรียกได้ว่าชูช่องทางที่เป็น iHAVECPU ทุกคนจะมี สาม หน้าจอทำไมต้องมี สาม หน้าจอก็เพราะว่าจะได้ดูในส่วนของทุกอย่างให้ครบถ้วนทั้งหมด อย่างคนนี้จอซ้ายเนี่ยจะเป็นดูคอมเมนต์พวก Youtube อันนี้จะเป็นคอมเมนต์ Facebook นะครับ อันนี้จะเป็นพวก Shopee Lazada นี่การบันทึกหรือเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ย จะแบ่งเป็นแต่ละแพลตฟอร์มอย่างเช่น Facebook นะครับ เว็บไซต์ หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ ถ้าสมมติเย็นๆวุ่นๆนี่แบบลั่นหมดเลยนะครับหนึ่งวิเนี่ยมันจะมีข้อความมากสุดเป็น สิบ สิบ เลยไหมถึง ยี่สิบไหม
ถึงครับผม
อ๋อ แล้วนี่คือหัวหน้าแอดมินคุณบอสนั่นเองนะครับ อธิบายจอซ้ายก่อนครับ จอซ้ายคืออะไรครับ จอซ้ายคืออะไร
ซ้ายเป็นเว็บไซต์ของ iHAVECPU ครับใช่
เว็บไซต์ทั้งหมด อ่าการสั่งซื้อทำอะไรบ้างจอซ้ายที่ทำอะไรบ้าง
ใช่ จอซ้ายก็คือจะมีการเอ่อเข้าไปเช็คยอดเงินครับผมแล้วก็ต่อด้วยการบันทึก
อ่า อืม
เอ่อลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงสั่งแบบไหนสั่งแบบโอนเงินแบบปลายทางอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าสั่งแบบรับเองหน้าหน้าร้านครับผม
แล้วจอกลางล่ะครับ
จะเป็นเอ่อ Facebook ครับผม
Facebook นี่คนทักเข้ามาเยอะไหมครับถามตรงๆเลยครับฮะ
เยอะมากครับ ก็คือ peak ๆถ้าเกิดเป็นหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ก็ นาทีนึงนี่ผมให้เกือบห้าสิบแชทนะครับผม
ห้าสิบคนพูดง่ายๆคือห้าสิบคนเนี่ยทักมาพร้อมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับทักมาพร้อมกัน
ในหนึ่งวินาที
ใช่ครับอันนี้แค่เฉพาะ Facebook นะครับผมไม่รวมไลน์แล้วก็ช่องทางอื่นๆครับผมผมจะจับเวลาได้แล้วก็คือว่าจะมีช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับผมจะเป็นช่วงเวลา
ลงไปเลย อืม
peak ๆเลยใช่
พีคๆคือตอบไม่ทัน
แล้วก็จะมีดึกๆอีกรอบหนึ่งครับผม
อืมแต่ว่ามีบางท่านเป็นลูกค้าบ่นเหมือนกันว่าแบบทักแล้วไม่ตอบหรือว่าทักแล้วมันหลุดมีโอกาสหลุดไหมถาม
มันมีไหมมันก็เนื่องจากมันมาพร้อมกันเนี่ยมันอาจจะเกิดการบั๊กหรือว่าอะไรได้ครับผมก็คือ
จริง อืม
จะถูกดันลงไปข้างล่างเนี่ยผมก็คือทางเราพยายามที่จะตอบให้ครบมากที่สุดครับผมแต่ก็คือเบื้องต้นก็คือครบหมดแน่นอนครับจะตอบช้าตอบเร็วยังไงก็ตอบครบแน่นอนครับผม
อืมมันไม่เห็น ใช่ อืมวันหนึ่งนี่เป็นพันข้อความได้ไหม
ถึงครับผมเผลอๆเกินด้วยครับแล้วอันนี้แค่ช่องทางเดียวเท่านั้นครับผมยังไม่รวม
อืม
ไลน์ หรือว่า Lazada Shopee TikTok เพิ่มเข้ามาด้วยครับผมมีช่องทางครับผม
TikTok อีก เจ ดี Central Dish Shop อีก
ใช่ครับใช่ครับผม Mercular ครับผม
โอ้โห
เยอะไปหมดครับผมตอนนี้ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้ตอบหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
สามารถที่จะแบบทักซ้ำ
ใช่ครับ หรือว่าถ้าทักแล้วยังไม่ตอบเนี่ยโทรเข้ามาได้ตลอดเลยครับผมก็คือทางเราเนี่ยมีแอดมินคอยบริการอยู่ทั้งหมดแล้วครับผม
ได้ อืม อืมบริการหลังการขายนี่ถือว่าเป็นยังไงครับ
โอ้โห ก็คือว่าไม่เกินเจ็ดวันก็เสียเปลี่ยนสวนอยู่แล้วครับผมหรือว่าเกินบางทีก็สวนได้ด้วยครับไม่มีปัญหาคือถ้า
อืม อืม สวนทวารเหรอ
โอ้โหสวนสินค้า <laughs> ส่งสินค้าสวนครับผมส่งสินค้าสวน
อ๋อแต่เราปล่อยได้ถึงหกเดือนไม่เหรอเสียเปลี่ยนสวนเนี่ยบางทีอ่ะเอาจริงๆที่
ใช่ครับ
iHAVECPU สามารถที่จะยืดหยุ่นกันได้หมด
ใช่ครับ
มีคนเกรียนไหม
เกียนมีครับผม แต่ว่าอย่างที่บอกครับก็คือ I have ซี
อืมว่าไป
พี ยู ก็ยินดีให้บริการอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะถามเล่นหรือว่าซื้อจริงซื้อเล่นยังไง
อืม
ก็คือทุกคำถามที่ถามเข้ามาก็คือตอบครบ
ที่จริงแล้วเราตอบแม้กระทั่งคอมจากร้านอื่นใช่ไหมเนี่ยคอมคอมคอมจากที่อื่นเราก็ตอบใช่ไหม
ทุกคำถามอยู่แล้วครับผม ใช่ครับผม ตอบครับผมตอบครับตอบ
ตอบไหมมันดีคุยมาต้องยาวก็มีเหรอ
เอ่อใช่ครับผม
มันเจอยังไงคุยยาวๆแล้วยังไง
ก็คือถามปัญหามาตั้งแต่แรกเริ่มมาเลยไล่ยาวมาเลย
อืม
แต่สุดท้ายบอกซื้อร้านอื่นครับผม
อืม
แต่ iHAVECPU ก็ไม่ไม่ว่าอะไรครับผมก็ยินดียินดีที่จะตอบครับผม
ประมาณนี้นี่คือคร่าวๆและนี่ก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกครับว่า iHAVECPU พยายามทำดีที่สุดในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านของการบริการหลังการขายรวมถึงการตอบแชทที่เป็นอย่างนี้ และนี่คือห้องแอดมินจาก iHAVECPU นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่ในห้อง คิว ซี หรือห้อง Quality Control นั่นเองถามว่าห้องนี้สำคัญยังไง ห้องนี้คือห้องที่เอาไว้ test สเปคที่ทีมประกอบประกอบมาแล้ว ประกอบมาแล้วยังไงต่อลง Windows ให้ลง Driver ให้และ test ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ ยกตัวอย่างคือประมาณแบบนี้ นี่ลง driver การ์ดจอให้อยู่ เพื่อให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามปกตินั่นเอง รวมถึงเครื่องทุกเครื่องก็จะถูก test อย่างนี้จอเอาไว้ connect ต่อเพื่อ test ว่าอุณหภูมิ ความร้อนมีความเสถียรภาพ ความเข้ากันได้ของอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นไปตามปกติซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เข้ากันได้ ทุกเครื่องจะต้องเปิดก่อนต้อง test ไบอง BIOS test ว่า ซี พี ยู ที่ประกอบไปนั้นตรงไหมแรมกี่กิก ตรงไหมการ์ดจอตรงไหม storage พวกเคส พวกชุดน้ำทำงานได้ที่อุณหภูมิปกติไหม ความร้อนเป็นยังไง test กราฟิก เพื่อให้มั่นใจว่าการ์ดจอนั้นทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทุกคนก็กำลังทำงานอยู่ตรงนี้ เช็ค ซี พี ยู Z อยู่อย่างนี้ เช็คดูว่าทุกอย่างจะปกติไหมเห็นไหมครับ เข้า Windows ได้หมด นี่ test C D เป็น อาร์ ยี่สิบสาม อยู่อย่างนี้ เพื่อเช็คทุกอย่างว่าให้มันสามารถทำงานปกติ อย่างที่ควรจะเป็นครับ ลูกค้าจ่ายเงินมาก็ต้องได้รับในสิ่งที่สมควรที่จะได้อยู่แล้วหนึ่งคือ service ด้วยงานบริการด้วยแล้วก็งานที่ประกอบเครื่องใหม่ด้วย เพื่อ test ทุกอย่างลงแล้วจอฟ้าไหมลง driver แล้วเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างจะ test ทุกอย่างให้เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์พอเอาไปปุ๊บสามารถที่จะเสียบปลั๊กและต่อจอแล้วก็ใช้งานได้ทันทีนี่เองครับและนี่คืออีกหนึ่งบริการหลังการขายของ iHAVECPU ครับที่จะทำให้เครื่องทุกเครื่องนั้นออกมาดีที่สุดแน่นอนครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ประกอบด้วยหลายอย่างครับ หกเจ็ด อย่างรวมกันกลายเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องดังนั้นเนี่ยความเข้ากันได้ของฮาร์ดแวร์หรือว่าปัญหาเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว แต่ทางทีม iHAVECPU เองพยายามแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ดีที่สุดและไวที่สุดครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU มาตลอดครับฝาก ช่อง iHAVECPU ด้วยจนกว่าเราจะพบกันใหม่ครั้งหน้า และวันนี้เรียบร้อยครับกับห้อง คิว ซี ของ iHAVECPU วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ